พะโล้ขาหมูพี่น้อง สิปรุงแล้วล่ะใกล้สุกแล้ว ผักคะน้าเปื่อยหมดแล้วใส่ไวโพด สิปรุงแล้ว คือสิเปื่อยแล้วมั้งเดี๋ยว เบิ่งกัน โอ้เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยคักแล้ว โอ้เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยคักแล้วเดี๋ยวสิปรุงแล้ว ผักคะน้าก็เปื่อย นี่มันเหลือมุมนี่ มันทันได้เปื่อยปานใดซุมนี้เปื่อยหมดแล้ว นี่มันเหลือมุมนี่มันทันได้เปื่อย โอ้ยผักคะน้าเอาใส่ไว้เปื่อยหมดเลย ผักคะน้าเปื่อยเลยพี่น้องบาด